พิเศษสุดๆ พิเศษกว่าที่ไหนๆ คุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านที่กำลังมองหาน้ำมันพืชเพื่อนำมาประกอบอาหารมาทางนี้เลยค่ะ เรามีทั้งน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดี ผ่านกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานสะอาด ในส่วนของน้ำมันปาล์มนะคะ จะอุดมไปด้วยคุณค่าของวิตามินอ e, เหมาะสำหรับการใช้ในการประกอบอาหารประเภททอดและผัดนะคะ จะทำให้อาหารที่ทอดกรอบได้นานและมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ส่วนน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ จะใช้ประกอบอาหารเช่นผัด ทำสลัดผัก และเป็นส่วนผสมในการทำขนมนะคะ ประโยชน์ของน้ำมันถั่วเหลืองดีต่อสุขภาพอุดมด้วยกรดไลโนเลอิก วิตามินอ e, วิตามินเค ดีต่อสุขภาพเส้นผม กระดูก ช่วยบำรุงผิวพรรณ และช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของความดันโลหิตสูง หากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ 1 ขวดบรรจุ 1,000 ซีซี หรือ 1 ลิตรนะคะ สั่งยกลัง 12 ขวดพิเศษสุดๆนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง สะดวกแบบนี้สั่งกันเลยนะคะ